ใครวิ่งเร็วนี่ไม่มีภาพนะฮะ
ครับผมไม่อยากมีภาพอยู่แล้ว
เอาไม่อยากมีภาพอยู่แล้วเอาตายตาย
หยอกหยอกหยอก
สวัสดีครับพบกับ Car Culture Thailand นะครับ วันนี้วันที่ 1 มกราคมวันปีใหม่ 2021 นะฮะ ผมอยู่ที่จุดพักรถนะครับ บางนานะครับ ทางด่วนบางนานะฮะ จากการรวมตัวนะฮะ เดี๋ยวเขาจะเอารถไปซิ่งกันนะครับ วันนี้ผมมากับนี่ฮะ FC ขาประจำของช่องเรานะครับ แก๊งคอสเพย์นะฮะ <laughs> คุณวอร์มกับคุณแนทนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูรถกันว่า วันนี้เขามีรถอะไรกันบ้างนะฮะ เห็นก็หน้าตาเจ๋งๆ แปลกๆ หลายคันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่อเบสครับ ชื่อเบส
วันนี้เรามามีกิจกรรมอะไรกันครับ
จริงๆ มันก็ไม่ได้ใช่กิจกรรมอะไร แต่ว่ามันเป็นการ นัดกันเองปากต่อปากเพื่อนนัดมาเพื่อที่จะวิ่งถ่ายรูปเล่นกันในเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ยัง
เราจะวิ่งไปไหนกันบ้าง
จริง ๆ วันนี้ก็คือนัดกันเจอที่ปั๊ม rest area ตรงทางด่วนบางนาครับ แล้วก็ จะวิ่งขึ้นไปบนทางด่วน แต่ก็จะวน แต่ไม่ได้ใช้ความเร็วนะครับ ก็คือวิ่งแค่ประมาณไม่ได้เร็วไม่ได้ซัดรถกันก็คือวิ่งถ่ายรูปกัน แล้วก็อาจจะยังไม่ชัวร์แต่ดูเวลาก่อน ถ้าเกิดสามารถ พาเพื่อนๆลงไปที่ราชดำเนินได้ก็จะลงไปถ่ายรูปตรงนั้นกัน แล้วก็แยกย้าย
โอเค วันนี้คุณเบสเอา เจ้าโป่งยักษ์นี่มาแนะนำกันหน่อยครับอันนี้มันทำอะไรมาบ้างฮะ
ครับผม ใช่ครับ คันนี้เป็น KE 25ครับ แล้วก็ทำจริงๆทำแทบทั้งคันเลย แล้วก็ ที่เหลือความเป็น KE25 คือ body เพราะเครื่องก็เปลี่ยนเป็นโรตารี่ครับ แล้วก็ช่วงล่างเปลี่ยนเป็น RX-7 คือพูดง่ายๆคือประเด็นคือ เราชอบเล่นรถเรโทรแล้วก็ชอบในเครื่องโรตารี่ ก็อยากได้เครื่องโรตารี่มาใส่ใน feel ที่เป็นเรโทรที่เราอยากทำทีนี้
อ๋อ
พอทำเนี่ย ไปได้หัวตัด RX-7 มาก่อน ก็เลยเอาหัวตัดมาปุ๊บ แต่พอทำไปเรื่อยๆ แล้ว ด้วยความพอเริ่มดีไซน์มิติของรถอะครับ มัน เขาเรียกว่าไงดีอะมันไม่สามารถที่จะ
หัวตัดนี่เป็นหัวตัด FD
เป็นถูกต้องแล้ว
FD
ใช่แล้วก็ มันทำมิติให้มันสวยไม่ได้ก็เลยต้องไปเอาท้ายตัดของคันเดียวกัน อีกทีนึงก็คือเท่ากับซื้อทั้งหัวทั้งท้ายตัดมาเพื่อที่จะเอาระบบช่วงล่างใส่เข้าไปให้เขา
โอ้ไม่น่ามาเลยต้องกว้างขนาดนี้
ได้ครับแล้วก็กดสามารถกดกระดองลงได้
โอ้คือคันนี้เนี่ย กระดองเป็น K25 แต่ช่วงล่าง
ใช่ครับ
RX-7
ใช่ครับเป็น RX-7 ครับ
FD เลยนะมีหน้าล่ะมันถึงได้แจ๋วขนาดนี้เปิดเครื่องดูหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับอาจจะให้ดู
โอ้โห
ครับ
เครื่องนี่เวลาอยู่บน RX-7 นี่เครื่องนิดเดียวเองนะ
ครับ
พอมาอยู่ในคันนี้นี่โอ้โหแม่งเต็มฝากระโปรงเลยมีหน้าแหละผมเอ๊ะหน้าปัดมันคุ้นๆนะหน้าปัดมันดูเหมือน
แน่น ครับ
RX-7
หน้าปัดเป็น RX-7 ครับ
อ๋อ
แล้วก็จริงๆ ตอนแรกมีประเด็นว่าจะทำ แล้วก็ คือจะทำ step ที่มันแรงกว่านี้ แต่อารมณ์คือพอเราใส่ไปกับรถอะลองวิ่งจริง ๆ แล้วอะ เครื่องมันแรงมากๆแล้ว เดี๋ยวตัวรถมันจะเริ่มรับไม่ไหว ถ้าเกิดเราทำมากกว่านี้ ก็เลยแบบยังคงสภาพแค่เป็นเครื่องโรตารี่ของ 13B
เครื่องเดิมๆ
ตัว ใช่ แต่ว่าทำ
แค่นี้ก็ปิ้นแล้ว
ใช่ทำให้เขาสมบูรณ์ที่สุดแล้วก็ใช้งาน
อ๋อผมเห็นขวดน้ำ2 ขวดอยู่บนแดชบอร์ด
<laughs>
อันนั้นเอาไว้ทำอะไรฮะแก้กระหาย
อันนั้นจริงๆมันคือ กระปุกน้ำมันเบรกกับกระปุกคลัตช์ครับน้ำมันคลัตช์ใช่เราย้ายถ้าเกิดมองดูเนี่ยจะไม่มีหม้อลมเบรกเพราะว่าเราหัน
อ๋อ
หลบกลับเข้าไปข้างใน
โอ้นี่เป็นเทคนิคการแต่งนะฮะสวยงามมากเท่มากเลยทีเดียวคันนี้
ใช่
นะสุดยอดเลยครับเบสครับขอบคุณนะครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
วัดครับ ก็เป็นรถกระบะครับโตโยต้า
ไฮลักซ์
ไฮลักซ์ครับ RN 20 4ขอครับ ช่วงสั้น
ดูแล้วเนี่ยไม่ธรรมดาทำไปเยอะพอจะบอกได้ไหมฮะทำอะไรไปบ้าง
ก็ทั้งคันครับทำทั้งคันเลย
คือเรียกว่าไม่เหลือเลยเหลือแต่เลขตัวถังรถอย่างเดียว
ใช่ครับหรือทำใหม่ เลขตัวทางครับ
เนี่ยอันนี้ใส่เครื่องอะไรครับเนี่ย
เครื่องเป็น 2L ครับ ดั้งเดิมเนี่ยจะเป็นเครื่องตัวเบนซิน ตอนนี้เป็น 2L ที่อยู่ในตัวไมตี้ครับถุงลมครับ เปลี่ยนพื้นฐานจากแหนบเป็น four link
ช่วงล่างถุงลมนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ อ๋อไม่มีแหนบแล้วก็เลยเปลี่ยนเป็น four link ข้างหลังนี่นะด้านหลังนี่เป็นลิงก์เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำไมถึงต้องย้ายหม้อน้ำมาอยู่ข้างหลังฮะ
balance น้ำหนัก
อ๋อ
ครับผม balance มาไว้หลังถังน้ำมันก็ไว้หลัง ปกติรถกระบะถังน้ำมันจะอยู่ช่วงกลาง อันนี้เราก็คือเป็นการ balance ใหม่หมด
โอ้แต่ว่าคันนี้เนี่ยซิ่งได้ด้วย
ครับผม ได้ครับพอวิ่งได้อยู่
โอ้โห มันบาดมือนะฮะ <laughs> ฝากระโปรงบางจิ๊บเลย โอ้ฝากระโปรงเบามาก นี่ครับโอ้ โอ้นี่เรียกว่าเครื่องกลางลำเลยก็ได้นะเนี่ยเพราะว่าเครื่องเนี่ยอยู่หลังเพลาหน้าเลย น่าจะเป็นเครื่องกลางลำอยู่แล้ว
ไม่เชิง
เกือบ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 นี่คือจุดยึดเครื่องนี่ถอยเข้าไปข้างในด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห คืออีกคืบเดียวเนี่ยเครื่องกลางลำแล้วนะ
<laughs> ครับผม
สุดยอดเลยฮะหล่อมากๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อสู้ครับผม
คันนี้เนี่ยนะฮะ Toyota Corolla นะ
ถ้าจะเรียกเขาจะเรียกสามห่วงกันครับ
ตัวนี้คือ 3ห่วงนะฮะ
ครับ ตัวนี้เป็นวากอนครับผม
นี่ เดี๋ยวดูกัน คันนี้เป็น3ห่วงแวกอนนะฮะโอ้ไปได้มายังไงเขาเนี่ย
เขาเรียกว่าเนื้อคู่ครับผม
โอ
เนื้อ้คู่คือมาจอดหน้าบ้านเลยครับ
ฮะก็มาจอดเสียอยู่หน้าบ้าน
เปล่าเขามาเอามาขายถึงหน้าบ้านเลยครับ
<laughs> เอามาขายหน้าบ้านเลยเหรอฮะ
ใช่ครับผมน้อง
รถเป็นรถสถานทูตเก่าเหรอหรือว่าไงฮะ
ตัวนี้พอดีเล่มมันล้างไปแล้วก็เลยไม่แน่ใจครับแต่รถมันจดปี2005ครับผม
อ๋อตัวแวนนะฮะ ตัวนี้เขามีชื่อไหมเรียกฟิลเดอร์ป่ะไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับตัวนี้มันเป็นตัว low สุดเลยครับ
โอ
ตัว low สุดคือข้างหลังมันเป็นแหนบครับผม
้ ฮะ
ครับผม
โคโรล่าข้างหลังเป็นแหนบ
ใช่ครับก็คือตัวนี้มันเป็นตัว EE 107
EE 107 เหรอโอ้ข้างหลังเป็นแหนบ
ครับผมมันจะเป็นตัวที่ ต่ำสุดในรุ่นของเขาเลยฮะที่นู่นใช้พวกชาวนาไว้ใช้ขนของ ครับผมจะเจอได้ในต่างจังหวัดของชาวจังหวัดของญี่ปุ่นต่างจังหวัด
<laughs> รถ อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นครับ
นี่รถชาวนานะฮะค
ครับ
ันนี้นะฮะใครอยากได้บ้างครับรถชาวนาฮะ เชื่อว่ามีหลายคนอยากได้ขอบคุณมากครับเรามาเจอกับ86นะฮะเป็น86แบบไฟไม่ป๊อปนะฮะเป็นเลวินคูเป้
ครับ
วีครับ
คุณวีนะฮะ
ใช่ครับเขาไม่ค่อยรู้จักเขานึกว่าจะเป็น85อะไรเงี้ยเป็นแบบแปลกใหม่
โอ
ประมาณนั้นไม่ค่อยเหมือน้ใคร แต่คือคันนี้มันได้มาเดิมเดิมแบบเดิมทุกอย่างเลย
ใช่เพราะคันนี้ดูสภาพแล้วเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่ครับคือเดิม
ทำแต่สีอย่างเดียวให้เป็นแพนด้า
ใช่ครับบำรุงรักษาอย่างเดียว
อ๋อเดิมๆล้อนี่เดิมเลยป่ะฮะ
ใช่ครับเดิมปี1984
อ๋อนี่รถปี1984โอ้นี่ครับข้างในนะโอ้บอกเองบอกเดิมๆผ้าเดิมๆ
เดิมหมดเลย
อุ้ยไมค์ดิจิตอลด้วย นั่นแน่ไม่ธรรมดา โอ้เกียร์5 speed เดิมๆสุดยอดคันนี้ต้องอนุรักษ์ไว้นะฮะ
ใช่ครับเดิมหมดเลย ใช่ครับไม่ได้ทำอะไรเลย
หายากแล้วหายากแล้ว
ทำไว้เดิมๆอย่างเดียว
เพราะคนส่วนใหญ่จะมีแต่ตัว3ประตู
ใช่ครับ
นะคันนี้เป็น Corolla Levin นะฮะ เครื่อง 1,600 เครื่องเดียวกับของรถทาคุมิเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมเดี๋ยวเปิดให้ดูไหมครับ
ดูหน่อยครับดูหน่อยครับ นี่ครับ CAGE
เดิมหมด
twin cam เดิมเดิม แต่เดิมๆนี่อย่าไปท้าทายกันนะฮะ รถสมัยใหม่มีอายนะฮะเจอเครื่องตัวนี้เข้าไป ขอบคุณมากครับวีครับ
ครับผมครับผม
นี่เดี๋ยวตอนนี้เราก็รอนะฮะรอเวลานะให้พรรคพวกมากันครบๆแล้วเดี๋ยวเราก็จะออกไปวิ่งวนบนทางด่วนแล้วก็อาจจะไปแถววัดพระคงวัดพระแก้วนะฮะก็ไปลองดูกันว่า
สวยๆนะครับ
นะรถซิ่งนะฮะจะบุกเมืองนะฮะแต่จะบุกแบบช้าๆนะฮะ รถแรงนะฮะแต่อย่าอัดมากฮะเดี๋ยวมันจะพังนะฮะเราเจอตัวแล้วนะเจ้าของรถ Supra ครับสวัสดีครับ
สวัสดีชื่อเฉลิมพลนะครับหรือเพื่อน
พี่เฉลิมพล
เรียกว่ากักครับ
กักนะฮะโอ้นี่กักอะไรบ้างฮะ
ครับ กักทุกอย่างเลยครับ
กักทุกอย่างเลยนี่ครับรถคันนี้หายากนะฮะ Supra ตัวนี้ชื่อว่า A70 นะฮะตัวนี้หายากจริงๆปัจจุบันนี้
ศูนย์
แทบจะไม่มีเหลือแล้วคันนี้เนี่ยไม่ได้ใช้เครื่อง J ใช่ไหมฮะ
เป็นเครื่อง J ครับผมแต่เป็น
อันนี้ลง J แล้ว
J มาตั้งแต่ตอนที่ซื้อรถมาเมื่อ 12 ปีที่แล้วแล้วครับ
แต่ original เป็น J หรือเปล่า
original เนี่ยจะมีตั้งแต่ 1G ครับแล้วก็เป็น 7M แต่ body ตัวนี้จะเป็น MA ก็คือ 7M มาจากโรงงาน
เครื่อง 7M นะฮะ
ใช่ครับแต่เจ้าของเดิมเนี่ยเขาได้วาง 1J มาแล้ว
อ๋อเป็นเครื่อง 2005
เทอร์โบคู่ครับ
เทอร์โบคู่มาแล้ว
ครับ
นะคันนี้นี่ดูดุดันอลังการดีนะฮะ
ครับ
สำหรับสาวกไฟ pop-up ยุค 80 นะฮะต้องรุ่นนี้เลย นี่เครื่องสวยงาม
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเทอร์โบเดี่ยวแล้วครับ
อันนี้โบเดียวแล้วฮะ
ครับผม
โอ้เอ๊ะทำไมมีหอย2ตัวฮะ
อันนี้จะเป็น ID ครับ
อ๋อในฝั่งอ๋อฝั่งไอเสีย
อันนี้จะเป็นไอเสียครับผม
โอ
มัน้จะลูกใหญ่นิดนึงครับ
ลูกใหญ่ลูกใหญ่มันคือ HKS
ครับ
นะ T04Z โอ้โห
04Z ครับผม
หล่อมากอุ้ยนี่คอยจุดระเบิดแยก6ตัวใช่ไหมฮะ
ครับผม
เปิดไหมฮะคันนี้
ก็
พอได้
ขับสนุก
ก็ต้องพูดอย่างนี้
ขับสนุกครับเพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะตัวเนี้ยมันจะเป็น T51 ไกล
<laughs>
ครับก็ตอนสมัยก่อนก็อยู่ประมาณพันกว่าม้า
โอ้
แต่มันเวลาขับถนนเนี่ยมันขับยาก มันเหมาะสำหรับแข่งขันอย่างเดียว
คือมันมา boost รอบสูงเลยแล้วว่า
ใช่ครับมันมาหนักเลย
เป็นแบบเอาไปแข่งที่แข่ง drag ใช่ไหมที่เราพูดเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วตัวนี้นี่เป็นยังไงฮะ
แต่ตอนนี้พอเริ่มกระแสเริ่มมาเนี่ยก็เริ่มเสียดายรถ ก็เลยเอากลับลด step ลงมา ให้เหลือประมาณสัก800กว่าม้า
โอ้นี่800ม้า
ครับผม
โอ้โห
ก็ยังขับสนุก
800 ม้านี่ติดคุกตลอดชีวิตแล้วนะฮะ
ครับผม
คนละม้า
คนละม้ากันครับพี่
มาแล้วฮะเจ้าพ่อวงการรถแปลกนะฮะ คุณส้มนะฮะ อ้าวสวัสดีครับคุณส้มครับ
อาจารย์สวัสดีครับ
โอ้เดี๋ยวไปด้วยกันนะเดี๋ยวไปด้วยกันนะ
อาจารย์มาก่อนผมอีกอ่ะ โอเคครับปากปิดด้วยอาจารย์
นี่ครับ กำลังจะเปิดทิ้งไว้พอดีเลย
ล้อตรงล้อตรง เขาไปอีกนิดนึงได้
วันนี้เติมมายังฮะ
อาจารย์ผมเติมอย่างเดียวเลยเมื่อคืนหนักมากเลยอาจารย์
อ๋อเมื่อคืนเติมมาหนัก
เขาดาวที่ร้าน เขาดาวที่ร้านโหดร้ายมากเลยครับ เพิ่งจะฟื้นมาตอนบ่ายนี่
โอ้ 240Z สุดยอด ตับสัน 240Z โอ้โหจิ๊บมากเลย อุ้ยพวงมาลัยซ้ายด้วย
Wow.
มาจากอเมริกา โอ้ โอ้โห แจ่มจริงๆ ตอนนี้เราเจอตัวแล้วนะฮะ
ครับ
เจ้าของรถ 240Z คันนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่อก๊อตครับ
ครับ คุณก๊อตนะฮะ
ครับ
คันนี้พวงมาลัยซ้ายด้วยรถอเมริกานะฮะ
ใช่ครับก็ได้ต่อมาจากพี่ส้มอะครับซื้อแกครับ
โอ้นี่รถเก่าคุณส้ม
ใช่ครับพยายามเก็บเดิมๆหมดอะครับ
ก็สวยมากเลยนะคันนี้
ครับก็ มีทำสีภายนอกอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยเพราะว่ารถมันไม่ได้ผุอะไรมากเดิมๆมันก็ดีอยู่แล้วครับส่วนข้างในก็เก็บแห้งๆไว้
แต่รถคุณส้มนี่ต้องตรวจดีๆนะ เดี๋ยวมีของแถมเปล่า
<laughs> อ๋อไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีนี่นะฮะดูข้างในนะฮะ นี่พวงมาลัยซ้าย เดิมๆโอ้โห คาบิล3ตัว
ใช่ครับ
ยางรอโอ้โหเครื่องบอลเริ่ม
ข้างในก็เก็บเดิมๆไว้ครับ
ตัวนี้เป็น L24 เครื่อง 2004 นะฮะ สมกับที่ชื่อ 240Z นะฮะ3คาบิล เวบเบอร์หล่อมากๆนอกจาก 240Z แล้วยังมีเจ้าคันนี้ใหม่คันนี้เป็น K25 เหมือนกันหรือเปล่า
เป็น K25 ครับใช่ครับ
แต่งอะไรบ้างครับคันนี้
ก็
ของคุณเบสเขาบอกว่าเขาต้องขยายฐานล้อเพราะเขาใส่เครื่องโรตารี่มาแล้วคันนี้ล่ะ
โรตารี่ใช่ไหมครับ คันนี้ก็ขยายเหมือนกันครับแต่เป็นช่วงล่างของซินเวียครับ
อ๋อนี่ซินเวีย
ใช่แต่เครื่องไม่ใช่เครื่องโรตารี่เหมือนพี่เบสเป็นเครื่อง 4AG 20 วาล์วฝาดำครับ
อ๋อนี่ตรงโตโยต้าเลย
แบ็คท็อป ใช่ครับ
โตโยต้าที่ใช้ช่วงล่างของนิสสันนะฮะคันไหนแรงกว่ากัน
โอ้ต้องคันนี้อยู่แล้วครับ
นี่
ครับ
นะแต่ CAGE 20 วาล์วนี่ก็
ครับ
มี150 160 แรงนะ
ได้ประมาณนั้นครับขับสนุกกำลังดีครับ
ตัว 20 วาล์วนี่คือเครื่องเดียวกับที่ทาคุมิใช้แต่ตอนทาคุมิมันไปจูนให้เป็นรถแข่งสูบละ 5 วาล์ว
ใช่ครับที่ใน ใช้งาน
โอ้โหเครื่องอย่างโล่ง ห้องเครื่องอย่างโล่งนะ header สวยงามเหมือนงู
ครับ
โอ้โห เครื่องสี่ลิ้น
ใช่ครับ
นี่แสดงว่าเครื่องดนตรีที่เล่นที่บ้านนี่คือแตรใช่ไหมฮะเห็นมีแตรทุกคันเลย
<laughs> เสียงเพราะดีครับ
นะฮะขอบคุณครับ
ครับ
ขอสัมภาษณ์ Detective Brian Connor หน่อยนะฮะ
อ๋อได้ครับ
วันนี้จะมาตีแผ่แก๊งรถซิ่งใช่ไหมฮะ
ครับผมไป
นะ
ถ่ายรูปไปถ่ายคลิปเล่นๆนะครับ
วันนี้เรามาดูรถของ Detective Brian Connor นะฮะ
ครับ
ทำไมถึงติดสติ๊กเกอร์ตัวนี้ไว้ฮะก็คือใครครับ
เออ <laughs> ที่จริงอะผมเอารูปจาก Google นะครับเพราะผมไม่ได้แบบ ไม่รู้ผมรู้สึกว่ามันน่ารักดีอะมันเบลๆอะใช่แต่ผมไม่ได้แบบว่า
อ๋อ เป็นพวกโลลิคอนป่ะฮะ
ครับ <laughs> แต่ผมชอบพวกแบบ ผมเมื่อก่อนผมเคยดูนาริโตะ
นารูโตะ
แต่ผมไม่ได้แบบจำไม่ค่อยได้ว่าตัวไหนชื่ออะไรอะไรเงี้ยใช่แต่ผมเห็นคนไอตัวนี้จาก Google อ่ะก็เลยแบบเอามาใส่อะไรเงี้ย
อ๋อ จัดเข้าไปนะ
ใช่ ครับ
ได้เพื่อนเลยเนี่ยสองคนเนี้ยสองคนเนี้ย โอ้ยแล้วโดนเลย
ผมก็ชอบมาก
มาอีกคันหนึ่งครับคันนี้เซลิก้าสีเขียวโอ้โห
ขอจอดตรงนี้ก็ได้ครับ
โอ้ยงามแท้ๆ งามแท้ๆ โอ้ยคันนี้งามจริงๆสวัสดีครับ โอ้ยสัมภาษณ์เลย
สวัสดีครับ
นะโอ้คันนี้โหลดเตี้ยมากๆตรงยุคเลย
ถุงลมพี่ถุงลม
อ๋อนี่ถุงลมเหรอ
ถุงลมล้อโป่ง ประมาณนี้แหละพี่แล้วก็เครื่อง 18 RG
อ๋อเอ๊ะเครื่องนี้คือเครื่องของอะไรฮะ
โตโยต้าครับ 2,000 ซีซี
โอ้
คาบูเวเบอร์
โอ้เครื่องตรงยุค
ใช่ใช่ใช่กินน้ำมันไป แล้วก็ไม่มีอะไรมี
สวยมากเลย
มีเบาะพวงมาลัย
สีสวยสวย
ขอบคุณครับ
มาแล้วครับคันสุดท้าย สวัสดีครับ Toyota Mark II เรามาดูโฉมหน้าของคณะที่จะไปกันวันนี้นะฮะถ้าตำรวจจะจับเขาเนี่ยนะครับเลือกเลยเอ้าโอ้โห
ครับ
คนนู้นก่อน คนนู้นก่อนเลย
ไปแล้ว
เรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลย
เรามาด้วยความเรียบร้อย
อ้าวคันเดิม วิ่งไปเติมน้ำมันมา Car and Coffee ครั้งต่อไปเราไปที่ไหนกันครับ
ที่เขาใหญ่
เขาใหญ่
อ๋อตอนที่เขาใหญ่อันนั้นเป็นตอนนี้ก็จะเลื่อนไปก่อนครับอาจารย์ เพราะว่า ตอนนี้สถานการณ์ต้องอัปเดตกันวันต่อวันเลยเรื่องโควิด
แต่เราไม่จัดคอนเสิร์ตนี่จะกลัวอะไรอ่ะเราไม่มี5 4 3 2 1เฮียตู่นี่ไม่มีนี่
มันคือมีการรวมตัวกันเยอะไงอาจารย์ มันก็อะไรจะเกิดขึ้นก็ได้ไงครับก็เลยเลื่อนไปก่อนให้แบบ ถึงวันเวลาที่เหมาะสมแล้วค่อยมาเริ่มจัดใหม่ดีกว่า
ดีครับดีครับเราจะรอจากคุณส้มนะว่าจะรวมพลเมื่อไหร่นะนกหวีดปิ๊บมาเลย
ยังไง ฝากบอกต่อกันด้วยนะครับว่าขอเลื่อนไปก่อนนะครับให้สถานการณ์บ้านเมืองมันปกติก่อน
ครับ
ขนาดผมทำร้านอาหารตอนนี้ยังจะลุ้นอยู่เลยอาจารย์ว่าจะโดนปิดวันนี้วันพรุ่งนี้ก็ไม่รู้นะ
โอเคคุณส้มไม่โฆษณาร้านอาหารของตัวเองหน่อยนะฮะ
ผมทำร้านชื่อร้าน
ขอบคุณครับ
โถจาน ให้ผมจบเลยดิงอนแล้วเนี่ย เสียใจเลยอ่ะ
โฆษณา
เป็นร้านอาหารชื่อคิวครับ อยู่รถไฟฟ้าโพนิมิตครับ search ใน Google กันได้แต่ว่าตอนนี้กำลังลุ้นอยู่ว่า
อยู่แถวไหนนะฮะ
รถไฟฟ้าโพนิมิตครับ
โพนิมิตนะฮะ
รถไฟฟ้าโพนิมิตรถไฟฟ้าตลาดภู
โอ้อยู่ฝั่งธน
ง่ายๆเป็นร้านเหล้าแหละอย่างนั้นดีกว่า
ร้านเหล้านะ
พูดแต่ปากเลยเป็นร้านเหล้าเหล้าดื่มเนี่ยแหละมึนเมานะอาจารย์แต่ว่าอาหารก็อร่อยครับเน้นอาหารด้วย
นี่โฆษณาน่าดูขอบคุณครับส้มครับ
ครับขอบคุณอาจารย์นะครับ
ไปโฆษณาก่อนไปโฆษณาขอคุยก่อน
โฆษณาเลยโฆษณาเลย
ก็ถ้ารถคันไหนสนใจก็สามารถติดต่อไปได้นะคะ ที่ Get June Tuning Service ค่ะ
สนใจอะไรฮะยังไม่รู้
สนใจจูนรถค่ะ
เท่าไหร่
รถ
ครับเท่าไหร่
แถวร่มเกล้าค่ะ ถ้ารถไม่แรงอยากได้ torque อะไรเพิ่มเงี้ยค่ะ สามารถติดต่อได้ดูได้ที่หน้าเพจ Facebook เลย
ชื่อ
Get June Tuning Service ค่ะ
Get June Tuning Service
ถูกต้องรถ
ฟรีใช่ไหมฮะ
อุ้ยไม่ฟรีค่ะ มีโปรโมชั่นเล็กน้อย
ขอบคุณครับ เส้นทางนะ
เบี่ยงซ้ายขึ้นแล้วพอขึ้นไปอ่ะขวามือจะเป็นพระรามเก้าซ้ายมือจะอนุสาวรีย์
ก็ต้องซ้าย
เข้าอนุสาวรีย์แล้วทีนี้ก็จะวน
เป็นวงกลม
ใช่ก็จะไม่งงแล้วพอขึ้นตรงนั้นได้ก็จะไม่งงแล้ว ไม่ต้องเร็วนะขอเลยไม่ต้องเร็วค่อยๆไปอยากถ่ายรูปครับกินลมวอร์มเครื่องวอร์มยาง หลังกล้อง
170นี่ไม่เร็วใช่ไหมคะ
ทุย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 มึงก็จะจูนรถไปไหนแล้ว
แต่ว่าเราดูความเร็วกันหน่อยที่แบบสัก80พออะไรเงี้ย
คุมให้ไม่เกิน100ก็ได้
เมื่อกี้คุยกับตากล้องแล้วนะใครขับเร็วไม่มีรูปนะ
ใครวิ่งเร็วนี่ไม่มีภาพนะฮะ
ครับผมไม่อยากมีภาพอยู่แล้ว
เอาไม่อยากมีภาพอยู่แล้วเอาตายตาย
ทุยทุยทุย
โอเคนะครับวันนี้นะก็คงจะพอแต่เพียงแค่นี้นะฮะวนมา2ลูปแล้วนะคนช้าก็ช้าคนเร็วก็เร็วนะตามกันไม่ค่อยทันนะไว้พบกันใหม่นะฮะตอนหน้านะครับอย่าลืมนะครับถ้าท่านชอบคลิปของเรานะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ขอบคุณนะครับที่มาส่งครับ บ๊ายบายครับ